สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Past simple กับ Past continuous ค่ะ
Past simple คือเหตุการณ์ที่เกิดแล้วจบแล้วใช่ไหมครับ เช่น I went to school yesterday.
ถูกต้องค่ะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดแล้วจบ เช่น He played football last night. We watched a movie on Sunday. I visited my grandmother last weekend.
แล้ว Past continuous คือกำลังทำอยู่ในอดีตใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ใช้ was were บวกกริยา ing เพื่อบอกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต เช่น I was studying at 7 p.m. yesterday. She was cooking dinner when I called. They were playing football all afternoon.
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใช้ Past continuous หรือ Past simple ก่อนหลังคะ
ง่ายมาก Past continuous คือฉากหลัง Past simple คือเหตุการณ์หลักหรือแทรกเข้ามา
ฟังง่ายนะ แต่ทำโจทย์จริงทีไร ผิดทุกทีเลยอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันพาไปใช้ AI ช่วย ตัวช่วยลับเลย ลองถาม AI เลยค่ะ Past simple กับ Past continuous ใช้ต่างกันยังไงคะ
Past simple คือเกิดแล้วจบ Past continuous คือกำลังเกิดขึ้นในอดีตค่ะ
งั้นประโยคนี้ก็ต้องเป็น I was walking to school when it started to rain ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติม I was reading a book when the phone rang. They were eating dinner when the lights went out. She was sleeping when I called her. While I was cleaning my room, my dog jumped on the bed.
โอ้โห เข้าใจง่ายมากเลย
AI ไม่ได้คิดแทนเรา มันช่วยอธิบายให้เราเข้าใจต่างหากค่ะ
เราเจอ when while ทีไรเบลอหมดเลย
จำแบบนี้นะ While บวก past continuous คือเหตุการณ์ที่เกิดก่อน ส่วน when บวก past simple คือเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรก
ตัวอย่างง่ายๆ
While I was walking home, I saw a cat.
I was cooking dinner when my friend called.
While they were playing football, it started to rain. When I entered the room, everyone was laughing.
แบบนี้เข้าใจง่ายขึ้นมากค่ะ ลองเขียนแล้วพูดตามไปด้วยจะได้จำได้เลย
พร้อมทำ past tense กันไหมคะ
คิดทีละขั้นนะคะ จำที่ AI บอกได้ไหม
ได้ค่ะ สูตรลับคือ เข้าใจ ไม่ใช่ท่องจำ
เรามาลองทำกันนะคะ
เฉลย
คะแนนดีมากค่ะทุกคน โดยเฉพาะคณะ 94 คะแนน
เพราะเพื่อนๆและ AI ช่วยให้เราเข้าใจจริง ๆ ค่ะ
AI เป็นผู้ช่วย แต่ความพยายามของพวกเธอคือคำตอบที่แท้จริงค่ะ
การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่เธอยังไม่หยุดพัฒนา